โสจุลา,ลาชยบรกรรมนโมเมพุทธาเตชะสารัาตนะตยะอนิกาเตชาประสิทธิประสิเท,ทวานา,าร,รายะปัลลมเมสุราสิทธิพัมมาจตินทาจ,จตุโลกาคัมพีรักากาสม,มุทาภูตรงทางขาจะสะพัมมะชยยสประสิทธิพวันตุเตชยยสชยยสธรณีธรณีอุตติอุตตินาทีนาที ชัยยชยยะคาคนละตนละนิสัยพีไรสัเสนนะเมรุราชาคนนาลาชีชัยยะชยยะคำพีราโศพีนาเฮนถัดนาคีปีศาสจับบูตากาลีชัยยะชยยะคุนลีมิตาโรคีชัยยะชยยะสิงคีสุดอาธานามุขชาชัยยะชยยะวัลุงนาบุคาสาตาชัยยะชยยะจำปาทินาตคากุลาขันทกชัยยะชยยะคาชาคนละตุลง สุขาลาภูชงศีหะปยาคตีบาชยาชยาวรุณนับมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีบุณณสุทินารดีชยาชยาสุขาสุขาชีวีชยาชยาทรณีตะเลสัทธาสุชยาชยาชยาทรณีสารตินสัตสัทธาชยาชยาบางกราชัญญาพวเคชัยาชยาวรุณนายะเกชยาชยาลักาเส สุลัพุชาเตชาชัยยะชัยยะทำเนธกนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชายชัยยะชัยยะปัทวินสัพังชัยยะชัยยะอรหันตาบัจเจกพุทธาสาวังชัยยะชัยยะเมเหสุโลฮัโลฮาลินเทวาชัยยะชัยยะพมมะสุลโกชัยยะชัยยะนาโควิลุณหะโกวิรุปะโกจันทิมาตวิอินโทจะเวนาเตโยจะกุเวโลวันอุโนปิจะ อคิวายโยปชชนโหกุมาโลทัตตะอัถโกอัฏฐาลาสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยวิสินโสภากาสัพพาชยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมตัสสังโฆจทัสสะปาโลจัชัยากังเอเตนะชัยยะเตเชนะสดชัยยะสดทิภวันตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะหตุ เจชัยยามังคลังชโยปีพุทธศาสตร์สลีมาโตอายังมาราสัจจ์ปาปิมาโตปราเชโยโอโคสยยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยาตถากรรมมาขนาเมหิสโนชโยปีพุทธศาสตร์สลีมาโตอายังมาราสัจจ์ปาปิมาโตปราชโยโอโคสยยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยาตถาตึงทายขนาเมหิสโนชโยปีพุทธศาสตร์สลีมาโตอายังมาราสัจจ์ปาปิมาโตปราชโยโอโคสยยามโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถาเทวคณาเมหิีโนชโยปิพุทธะสิลิมตุายังมาราสัจจาปฏิมตุลภัลลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาสุปันนาคณาเมหิีโนชโยปิพุทธะสิลิมตุายังมาราสัจจาปฏิมตุลภัาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถานาคาคณาเมหิีโนชโยปิพุทธะสิลิมตุายังมาราสัจจาปฏิมตุลภัาชโยอุโคสยาม ทีมัณเปปโมทิตาชยานตถาสัพพรรม,มัคคณาเมหิสโนชยังโตโพธิยามมเลสัญยานังนันทีวัฒโนเอวังตะว,วังวิชัยงโงโหหิชยัสสุชยมังคะเลเอปราชิตาปันลังเกสีเสปิทาวิโปคะเลขพิเศเกสัพพะพุทธ,ธาอคาปโต อมทติสุนัขัตตังสุมังคลังสุปะผาตังสุขติตังสุขติตังสุขโนสุมุตุโตจะสุติดถังธรรมาจาริโสปะทักินังกายกรรมังวาจกรรมังปะทักินังปะทักินังมโนกรรมังวันิทีเตปะทักินาปะทักินานิกตวานะละพันตเถปะทักินีเตอัฏฐะนัฏฐาสุกิตาวิรุณหะบุทาสาเน อโลคาสุปิตาโหธาสหัสเพงยาติฏิสุนันตุโคนโตเยเอวาพัชมินทานีอะคีคาตาคีคายุกายุกาสัทธาโหโตสุปิตาโหตุสัพพทานักขันตุสัพพะกัตตาณลักขันโตชินัสสาสนายาการจิปัตตัปัฏฐานาเศตเตสามสัพเพปุเรนตุมโนลาภามโนลาทายุตากาเลปปวสันตุวสัง วาสังวาสามารากาโลคาตุปัทวาเตสังวิริวาเรนตุจากสัพพทานตายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุถาอหรหังมาตวดทางมานิยามมาสุตังเอวามเมนสุตังเอกังสมัยญังมาคว่าสาวัตถียังเนื้อหาติเชต่าวันอนาักับ ปิณธิกาสะอารามีตัตตะละโภคพัควาทิคูอามันเตสีพิคโวติอัตันเออนันเตเตเตหิคูพัควาโตปัจจโสสงพัควาเตตะทาโวจัตตุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปัตทาตถาคตานังอิตาวาสะอาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังกาลาอริชาติตังตถาคต์าโต อภิสัมขุจต well. ิอภิสัมเมติอภิสัมขุจิตตวาอภิสัมเมตวาอาจิขติเอเจติปัญญาเตติปัฏฐานเตติวิมารเจติวิภัชเจติอุปานิกรลงเติสัพเพสังขาราอนิตาเจติบุปปาธาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปปาธาวาตถาคตานังอิตาวาสาธาโตธัมมติตตาธัมมานิยามกัปปตาสัพเพสังขาราทุขาเจติทางตถาคโต อภิสัมุชชะติอภิสมัยติอภิสัมุชิตตวะอภิสมัยตวะอจิกติเจเสติบัญญัเตติปัฏฐาเตติวิวานติวิภัชติปุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุคขาติปุปปาทาวาติคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังสุตตาวาสาทุปสาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมาอนันตติตังตั ตาตอภิสมุชติอภิสมติอภิสมุจิตวะอภิสมตวะนาิคติเยเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติิวาลติิภาชติอุตานิกโติสัพเพสมาอนันตติอิธามงโวจัภควาอัตตมนาเตภูภควโตาตังอภิันติสวดขัดาตะันหาติตัง นานว่าหาเมย์ยานาปัติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามผิดถึงสิ่งที่พวงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงผมมองถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าติตีตามปะดิีังนตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตปล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะนั้นจะอยู่รำมังตถากทัาวิปัสสติอสังหิลังอสัง บังตังกิทาเหมือนงูพลหายเยผู้ใดเห็นทรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆัอย่างจาเดนไม่งอนเงินคอนแทนเผาคนครอบคูณอาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิตติมาตัปปังโกชัญญามารานังสุเรวามเพียรเมันกี่ที่ต้องทําวันนี้เขาจะรู้ความตายนพรุ่กนี้นาอินโนสังทะลันเตนะมหาเสนเนนามัจุนาพอการผัดเย็นต่อมัจุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเรา เอวังวิหารมาตาบิงอหารลตามาตันติตังสังเวขพัทเทฆาลตโตติสันโตอจิคามิตเตมุนิมุนีผู้สงบกล่าวเรียกผู้มีความเพียรยกเช่นนั้นไม่เกียดขานทางกังวลกางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมมาสวดธรรมะสังเวคปันจักเวเวคณนะ สัพเพสังขารอนิจจาสังขารคือนั้นการจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารลทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นผู้คนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรมาอันัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งพวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าเราว่าตัววัดตนของเราอทุวังชีวิตตัางชีวิต เป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมัจยาบริตพังอันเราจะขึ้นตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิต,ตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอันนี้ตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทีย่ยงมรณะเมเมยีตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตัตตะควที่จะสังเวกายังกายโยอาจ,จิลัง ร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ตั้งนานอัอบอาเปตากิญญาโนพันปา,าสจักรวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอทิเศสติจักนอนทับปัตวินซึ่งแผ่นดินกันลิงพลังอีกว่ากระดูกดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนที่ลัดทางหาประโยชน์ไม่ได้อันที่จะว่าสังขาราสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอภูป,ปาา่าทะวะยะธรรมโนมีความเกิดเคานาื่มีความเสียงไปเป็นธรรมดา ปชิตวาดิโรชันติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูบะสมโมสุโคความเข้าไปสงบสังหางสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตสต,ตามนันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลิงสุขจะมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัดเทวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันอะทิเมเอ,เอ,เอ,เอทะสังซิโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกแกเราเลย บทส่วนเมตตาอย่างจริงจิยังกินจิปุชลังยำมังสัพเพหิอเตหิอตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโหโตเยเทวาอสมิงธานิอธิกตาอธิกตาอีฆายุกาสัทธาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจรตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจรตุสัพเพญาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจรตุสัพเพอญายติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจรตุสัพเพปิสาสัพเพยะคา สัพเพปนาสุขาสุกิตาหงโตลูกขาปมมุชนโตสัพเพอาจริยะอารจาริวปชายาสุกิตาหงโตลูกขาปัมมจันโตสัพเพตักขัตตาสุกิตาหงโตลูกขาปัมมจันโตสัพเพเทวาสุกิตาหงโตลูกขาปมมจชนโตสัพเพสามะตินังมิชันตุโวบทสวดบูชาหนุบทวดนะโมุทธิจโตขานติมใหญ่ติปะควานะโมุทธิจตวันติมญ่ิปะวา โมกุลจัตตัวคันธินยงอิศวรตัวปฏิาทานันาคาธายาเทววันตาสันติมิหาวลาวาสินีภูภูเปคเลโพดีคะเลตะหินตหินตาธรรมมาธาเนนะพระวันตุปูชิตาสวดทิ่นตะโรนเตทะวิหารามมัททะเลเทราจัตมชานวาการพิฆาโวสารามริการานาปฏิปุบาส ปาสก,กาขามาจากเทสานิขามาจากอิสลาสัมปานาภูตาสกิตาพระวันตุเตชนาพุชาเยปิจากกันธาสัมภาวะสัมภาวะสังเสทาชาตาคาถาโวปปาติกานิยานิกังธรรมาวังวพพาาวติจจัเตสเพปิทุกขสาคารลนโศสังขยันหาตัวจีลังสตังทมโม มัทลาจักปุขาสังโฆโหตุสมัคโวาาอัตายาจัิตายาจัอัมเฮลักขดัดโสดธรรมโมสัพเพปิธรรมะจานิโนพุทธิสัมบปาปเหนยามะธรรมเมอริยบปเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปานิโนพุทธาศาสนาสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุพุทธิภาว,วายะสัตตานัง จะสมิทังเนตเุเมธานีมาตาปิตาจะอัตตราชันนิจังอักขันติอุตกัรเอวังธรรมเมนะราชาโนปรปชังลักขันตูสัพพทาเอวัตาอุโยชนคะคาถาลูกขปัตตาจะนิลุกาขยัตตาจจนิปญาโสข้าปัตาจจนิโสกาโหนโตสัพเทปิปานิโน เอตาวาตาจะอัมเหยี่สัพพะตังปุญญาสัพพะทังสัพเพเทวาโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิกายาทานังทานันทาทันโุสัทธาสัทธายะสีลังลักขันโตสัพพะสัพพทาภาวะนาทิราตตาโหตุภาชันตุเทวตาตาสุมาคัลคัถาโหตุสัพพังสุมาคัลังลักขันโตสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะ โสตีโหตุนิรันตรงโหตุนสัพพังสุมาคลังละกขันโุนสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตุนสัพพังสุมาคลังละกขันโุนสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงสัพเพพุทธาภรลปตาปเิเานันจัยังพลังอาหารตานันจเตชินะละกขันพนามิสัมโสสัพเพพุทธาภรลปตาปเิกานันจัยังพลังอาหารตานันจเตชินะ รักขังพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาพลรัปตาปัจเจกานัญจะยังพลังอรหันตานันจเตชนาลักขังพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาพลรัปตาปัจเจกานัญจะยังพลังอรหันตานันจเตชชนาลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลัปตาปัจเจกานัญจยังพลังอรหันตานันจเตชนา เตชนารละขังพันธมิสปะโสสัพเพพุทธาภรปัตาปเจคณจยามพลังอรหันตานันจ่าเตชีนาหละขังพันธมิสปะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจคณะจงยามพลังอรหันตานันจ่าเตชนาหละขังพันธมิสปะโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจคณาจงยามพลังอรหันตานันจ่าเตชีนาละขังพันธมิสปะโสเยี่ยมหน้าเห็นบุญบุสที่ข้พเจ้าในวัตถุลังสรงพระนิ่วนสรยาพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายพพุท ขออนุญาตวัญทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมรานชินีนาถพระบรมราชชนน,ชนีนพันธุ์บีหลวงผู้เสด็จสวู่สวรรค์คาลัยขออนิสงส์แห่งบุพศน์เนี่จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเ,เจ้าขอให้แกราาื่องบัญชาขอให้ข้าขงงพเจ้าในวันสะพานพงภานแถวค่ะปลอดภัยจากภูส่งโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดหยาดยห้งชนขอหยาได้มีแก่ข้าพเจ้าในวันสะพานพงภานและครอบครัว ให้ข้าพเจ,จ้ามีสมาติตั้งมั่นในพระธมรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสมัสมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงานตลอดกาลและนานอีกทางขอเทพเทวดาทั้งหลายผูดได้อนุโมทนาสารการในบุลส่วนนี้โปรดประสิทธิระสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งองค์นนงคนไปส่งวัตถุมงคลผาปิตายอเสรีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายาลาวรวมถึงวัตถุมงคลท,ทั้งพวงที่สามสิบอมุเลกได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมลึกอุทานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ทำนวยผลให้เป็นสนิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาทุปการเถิดสาธุสาธุสาธุ